สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆครับ ดูช่างเช็ครถเกี่ยว
อะไรของเรามาดูกันเลย โดนอ่าน
เปลี่ยน roller ครับ เปลี่ยน roller กอดน้อย195
ก็
ข้างในใช้เอฟดัมซิมครับข้างใน <laughs> ข้างใน รถ4 ปี รถเข้าปีที่4 2010เจริญ2017สภาพยังโอเคอยู่ครับ ไม่ได้เช็คอะไรมากปีนี้ เปลี่ยนโซ่คอลำเลียง กับลูกหนามคู่ลูกหนาม roller แตกไป1ตัวครับ เกี่ยวมา 3,000 ไร่ roller เพิ่งแตก1ตัว ถือว่าทนอยู่ครับใช้ได้ หม้อน้ำสแตนเลส ศิษย์เจริญนะครับ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์ ดูหน้าปัด ฝั่งซ้ายความร้อนตรงกลางวัดเหล้าครับฝั่งขวา อะไร แอมแปร์เขาเรียกแอมแปร์ ตัวนี้ชั่วโมงบิน กี่ชั่วโมงแล้วนี่ 1,141 ชั่วโมงครับ คันนี้ ขับดีอยู่ครับขับดี บาเกียวหนาเกียวเท่าไหร่นะเฮ้ยกอด
30 30
3 เมตร 10หน้าเกียว3 เมตร 10น้อยๆนึงทำคูปต้าครับเกียวรวม บ่ต้องเช็คยังหลายเลยปีนี้ อาจารย์มาบ่ต้องเช็คหลายดอก บ่ไปเช็คเอาย้ำเกี่ยว แน่นอน
ไปกันมันก็มีคือเก่า นั่นคิดคนกินไปแล้ว คงหลายโหด
ศิษย์เจริญการช่างครับ ปั๊มตัวเดินเป็นอีโบลาครับปั๊มแยก มาเบิ่งขุมพลังกัน เครื่อง JO ครับ Euro 6 Turbo Hosed HX50 โขงน่าจะโขงเบอร์80ครับ80 85หรือ90 100ไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้ ห้องตัวเดินเป็น โค200ครับ มอเตอร์คายาบ้าครับ มอเตอร์คายาบ้า มอเตอร์เก่าญี่ปุ่น
เนี่ย
รถเกี่ยวแต่งสวยแต่งแรงแต่งซิ่งครับ
ลงขายลงขายในกลุ่มเลย
พอได้ ตูดปั๊มนี่ช้างดีเซล
แม่นบอก
หนูเห็ดหังแล้ว
ไอ้
หนูเห็ดหังแล้ว
ปีครับ ปี 3 ปี
โอ้ยหนูเห็ดหังแล้วกันเลย
ขายได้
ช่างก๊อตครับ ช่างก๊อตบอกว่าโทรไปเบิก เครื่องดื่มกับอาจารย์สัก6 ขวด อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเลิกเรียนเดี๋ยวไปเอาเลย
ก็ได้บอก
ได้เป็นยังสิบ่ได้ ต้องได้ไหม ก็แกกทำเล่นๆครับระหว่างรอพายุออก ไม่มีคำว่าไม่พร้อมครับมีแต่คำว่าพร้อมมากกับพร้อมน้อย ยังไงก็ตัดเลยนี่ เอาหินเจียตัดให้มันเป็นสองชิ้น ตัดกาดให้มันเป็นสองชิ้นนะ มันจะคือเพาะเปี้ยงข้างหน้าเขาแต่ข้างหน้า คือหน้าบุญอ่ะ เขาแต่ข้างหน้าแบบนี้
แม่สไตล์นะ นี่มันสีเจริญ สร้างเขา
ช่างแก่ศิษย์เจริญการช่างครับ
จะเอาแต่มาจำคือบอกว่ามาจำดิล่ะถ้าจะเอา
ผู้ใดมาเบิ่งอีก เราเลิก
ว่าจะเอาอยู่นะจะเอามัดจำดิล่ะวันสิ เอาก็เลยจะกินมันเงินมัดจำเลยสิ แล้วคนตีไหนฝนเนี่ย
เออเฮ็ดมื้ออื่น
มาคนอื่น คือแต่ลงสีจริงอันนี้ที่ห้องพื้นไว้
สั่งกำลังขึ้นแมลง ขึ้นแมลง ไอตัวตีฟางนี่เฮ็ดเอาเองบ่ ผู้ใดเฮ็ดให้ช่างรอด
เห็นเองดิเนาะ
เฮ็ดอยู่นี่นะเอาแก๊สมาตัด
โอ้โหลงละ
โอ้หมวด
เฮ็ดไปอู่สร้างรอดเนี่ยรถปีหนึ่งสิไปอู่สร้างรอดเลยนะปีแรกบอกไปเลย
จากแล้วไปสิฮู้
โอ้ โนแมนสุปกรณ์ไหน
ใจเอฟซองหยังขึ้นปะขึ้นเลย
อย่ามันเวียง
ฮะ มันเวียง เวลาระดับน้ำมันจับ ขึ้นสูง
บอกกู